ผักกูดกำลังงามเลยอะ โชคดีจัง ต้นกระเทียม ขึ้นด้วยกันค่ะผักกูดกับต้นกระเทียม เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะผักกูดเยอะเลยค่ะ กำลังงามเลยค่ะ เก็บดี กำลังกินดี กำลังขึ้นงามเลยค่ะ ผักกูด งามมากแหละ กำลังขึ้น ผักกูด อันนี้อยู่ในดงกระเทียมนะคะ นอกนี้ก็กระเทียมป่า อันนี้ก็ผักป่าทั้งนั้นเลยมีแต่ผักป่า ผักกูดในดงกระเทียมค่ะ ป่ากระเทียมมันแซงขึ้นมา เห็นไหมคะผักกูด อยู่ในดงกระเทียม เนี่ยค่ะ ต้องแหวกป่ากระเทียมเข้าไป ถึงจะเห็นต้นผักกูด ป่ากระเทียมมันหนามากจนผักกูดขึ้นไม่ได้เลยอะดู เนี่ย ขึ้น กำลังจะขึ้น กำลังขึ้นเยอะเลยผักกูด เนี่ยค่ะทุกคน เอากระเทียมออกนะคะ เนี่ย ป่าผักกูดทั้งนั้นเลยอะ ผักกูดในดงกระเทียม โอ้ยเยอะมาก งาม เนี่ย มันมองไม่เห็นนะ มันต้องแหวกกระเทียมออก ถึงจะเห็นต้นผักกูด ส่วนอันนี้ก็โตแล้วเห็นไหมคะ ผักกูดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แต่ผักกูด ก็ผักกูดนะคะ เพื่อนๆทุกคน ผักกูดทั้งนั้นเลย กำลังขึ้นงามแหละ ต้นงามมากเลย ผักกูดนะ สองต้น ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ขึ้นแซมกันกับกระเทียม โชคดีมากเลย งามมากเลยจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง ก็นี่ต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่ง นี่ ผักกูดเยอะเลยครับ ป่าเนี้ยผักกูดเยอะเลย ขอรวบกันแล้วกันนะ เฮ้ย จะดีไหมเนี่ย เร็วดี เร็วดี อันนี้ก็กอ ขออนุญาตรวบสักกอ กอใหญ่มากเลย เจอป่าผักกูด ป่าเนี้ยเยอะนะคะ เนี่ย กำลังขึ้นเต็มเลยอะ ผักกูดค่ะทุกคน ได้เยอะมาก ได้เยอะมากเลย กำลังอ่อน กำลังขึ้นใหม่ กำลังกินดีเลยค่ะ คือมันขึ้นปนกันกับป่ากระเทียม สุดยอดเลย ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าเก็บเอากระเทียมก่อนวันนี้ แล้วก็ผักกูดก็คงจะเก็บแค่นี้ก่อน กากินคนเดียว ส่วนกระเทียมนั้นเอาไปให้คนอื่น